รถเข้าใหม่ครับ Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 ปี 2018 เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นท็อปสุดเลยนะครับผม มาพร้อมกับขุมพลังนะฮะ 2.8 ลิตร 177 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ 6 สปีดนะฮะ ได้พร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 18 นิ้วนะครับผม ตัวรถได้เป็นสีเทาดำนะ เรียบหรูแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆครับสำหรับภายในเนี่ยหรูหรานะเป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ สภาพกริบๆเลยนะฮะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าสปาใดๆนะฮะ ได้จอกลางกล้องถอยนะครับ ระบบนำทางมีให้ Air Auto Digital เกียร์อัตโนมัตินะครับผม กุญแจสำรองมีให้ครบ 2 ดอกเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผม แล้วก็ราคาพิเศษนะฮะเพียง 899,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,300 บาทเท่านั้นนะฮะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างนะฮะอยากเห็นทุกมุมแบบชัดๆนะฮะดูให้จบคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถเข้าใหม่นะครับเป็นตัว Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 ปี 2018 คันนี้ครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ได้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตรนะฮะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่น ตอนนี้นะยังไม่ได้ล้าง รถเพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ว่าสภาพจริงบอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันเลยนะครับผมสำหรับราคาคันนี้นะครับ ตั้งขายอยู่ที่ 899,000 บาทนะฮะ สามารถออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณนะฮะ 15,300 บาทเท่านั้นนะฮะ เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ประมาณ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ถ้าเทียบกับตัวปีก็ถือว่าไม่ได้วิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับผมสำหรับตัวรถเนี่ยมาในตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะฮะหล่อดุดันนะฮะ คันนี้ก็ได้กระจังหน้านะเป็นแบบโครเมียมเดิมๆเลยนะป้ายทะเบียนยังไม่ได้เป็นเปลี่ยนเป็นกรอบป้ายเพชรยนต์นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นี่เองนะครับผม ตัวชุดไฟหน้านะครับได้โปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพโคมไฟนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวสภาพสวยๆเลย มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สภาพโคมไฟทั้งหน้าทั้งซ้ายนะครับ สวยงามสมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยแตกรอยร้าวแล้วก็เป็นไฟแท้เดิมโรงงาน ไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมครับ ในส่วนของผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมสวยชัดเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีรอยบุบไม่ได้มีรอยลักยิ้มใดๆนะฮะสีขึ้นแสงขึ้นเงาแบบนี้เลยนะสีนี้หายากมากครับนานๆมาที ใครอยากได้สีที่แตกต่างนะครับแล้วเป็นสีแบบนี้นะรีบ โทรเข้ามาจองได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0831318826 แอดไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์นะยินดีให้บริการ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านขายของพนักงานบริษัทนะครับข้าราชการนะครับผมหรือว่าเป็นประเภทแบบว่า บำนาญก็สามารถออกรถได้นะขอมีเอกสารรายได้ชัดเจนนะครับผมมาดูกันต่อในส่วนของตัวรถนะฮะคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 18 นิ้วนะแต่ตัวยางเนี่ย เท่าที่ผมเช็คดูเนี่ยมันเป็นยางปี 21 นะฮะเริ่มเสื่อมสภาพไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมหายางเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับผมซุ้มล้อเดิมนะครับน็อตแต่ละจุดไม่มีรอยแกะรอยไขนะพวกซีลซิลิโคนเดิมรถเดิมๆนะครับไม่ได้มีการไปตัดต่อโช้คหรือว่าเอาไปโหลดเตี้ยช่วงล่างใดๆมานะครับผมชายบันไดเนี่ยเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยงามนะครับผมเส้นสายด้านข้างฝั่งนี้ก็ คมสวยชัดเหมือนเดิมนะฮะสีผิวสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดหรือว่ากลับทรงกลับสีมานะฮะกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมติดฟิล์มให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับฟิล์มรู้สึกจะเป็นของลามิน่านะครับรอบคันน่าจะประมาณ 60 ด้านหน้าสัก 40 นะฮะกุญแจ keyless นะครับเป็นกุญแจปลดล็อกรถนะครับที่ปุ่มนี้ได้เลยนะมือจับโครเมียมเงาเงาสวยๆเลยนะครับผมคันนี้ได้กุญแจสำรองครบ 2 ดอกด้วยนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบให้ดู นี่ครับกุญแจครบ 2 ดอกแบบนี้เลยนะครับผม ภายในสภาพสวยนะนี่คือภายในที่ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพหรือว่าสปาใดๆนะครับเป็นเบาะหนังสีออกครีมน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับผมปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับนี่นะปรับไฟฟ้าตรงนี้เรียบร้อย เหมาะมากครับสำหรับคนที่มีผู้ขับขี่นะครับที่มีหลายคนนะฮะก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะฮะสภาพเบาะสวยไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับรวมถึงเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเช่นเดียวกันนะฮะยังตึงยังแน่นยังสวยนะครับผมเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับสีไม่มีซีดไม่มีจางนะสำหรับแดชบอร์ดด้านบน วัสดุค่อนข้างดีครับส่วนใหญ่เป็นวัสดุที่เป็น soft touch นะครับแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำ นะฮะแผงประตูเดิมนะครับสปอร์ตเม็ดขอแบบตะเข็บเดินด้ายต่างๆตัวนี้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับวัสดุทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติ ตัวพวกระบบกระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้าให้ออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะฮะ ปรับพับกระจกไฟฟ้าได้เรียบร้อยนะครับ ซอกน็อตด้านแก้มนะฮะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไข นะฮะ mark สีเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะฮะไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยช้ำจากการใช้งานหนักมาแต่อย่างใดนะครับตรงนี้ก็เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้ฝากระโปรงหน้าตรงนี้นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดปิดตรงนี้ได้นะตรงนี้เป็นตัวระบบตัว off สำหรับตัวปิดระบบไฟฟ้าของฝาท้ายนะครับมีปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยขวามือพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะขวามือเนี่ยเอาไว้ในส่วนของปรับนะฮะหน้าจอเรือนไมล์ซ้ายมือเนี่ยรับสายวางสายได้ปรับเครื่องเสียงได้นะครับผมแล้วก็มี cruise control มาให้นะครับช่วยล็อกความเร็วอัตโนมัตินะฮะสะดวกมากเวลาเดินทางไกลนะครับมีเกียร์แบบ paddle shift มาให้สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ครับผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งด้านในเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูเลขไมล์ณปัจจุบันกันหน่อยนะครับผมมาเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทเครื่องกัน นี่ครับตอนนี้นะฮะ กราฟิกขึ้นมาแล้วสวยงามมากนะครับผม นี่ นะเลขไมล์ตอนนี้ 100,700 กว่าโลนะฮะสำหรับถ้าเทียบปี 18 ถือว่าวิ่งน้อยนะรถ 7 ปีวิ่งแสนโล เฉลี่ยปีนึงเนี่ยหมื่นกว่าโลไม่ถึง 20,000 โลเท่านั้นนะครับผมถือว่าวิ่งน้อยนะฮะและเครื่องยนต์โตโยต้าอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ได้ในส่วนของแดชบอร์ดด้านบนไม่มีซีดไม่มีจางเลยนะครับวัสดุค่อนข้างดี ตรงนี้เป็นวัสดุหนัง soft touch นะครับมี cool box นะครับไว้เก็บของนะฮะมีลมความเย็นออกมานะครับ <coughs> ขออภัยด้วยครับ แล้วก็ มีช่องเก็บเอกสารอยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้หน้าจอนะครับ จอกลางมาให้มีระบบนำทาง Navigator แล้วก็กล้องถอย เวลาเข้าเกียร์ถอยนะฮะก็จะมีเส้นสายการกระยะแบบนี้มาให้นะครับผม ส่วนตัวแอร์นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่ใช้งานง่ายๆนะครับผม ปรับออโต้ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบนะครับขับเคลื่อน4ล้อ ระบบ ล็อกความเร็วเวลาลงทางลาดชันนะครับมีที่วางแก้ว 2 ใบ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับ สามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบได้แป้นเกียร์สภาพสวยตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ไม่มีร่องไม่มีร่อนหัวเกียร์สภาพสวยเป็นหัวเกียร์หนังนะอย่างดี มี Eco Mode นมก็ <coughs> Power Mode ให้ได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้มีระบบการลื่นไถลแล้วก็ในส่วนของ Auto Stop Start มาให้ นะขออภัยด้วยครับ เสียงไม่ค่อยดีครับช่วยตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟส่องแผนที่นะครับ เป็นแสง LED สีขาวอย่างนี้นะครับเพดานตัวรถ clean ๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะฮะสวยๆเลยคันนี้นะครับผมใครอยากได้รถ clean ๆสภาพ เนียบๆนะผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะ 2.8 ด้วยขับ 4 ด้วยนะครับผมใครหาอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นสีที่หายากด้วยนะครับ สีเทาดำหายากจริงนะฮะสีนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาร้านมาบ่อยๆ ส่วนใหญ่จะเข้ามาเนี่ยมักจะเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีขาวนะฮะด้านหลังเบาะสภาพสวยงามเช่นเดียวกันนะครับเบาะยังตึงยังแน่นสมบูรณ์นะฮะเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะฮะตรงนี้ก็สามารถ ดึงลงมาได้นะครับ เป็นที่วางแขน ตรงนี้ดึงลงมานะฮะวางแก้วได้ 2 ใบสำหรับถ้ามีผู้โดยสารนั่งแค่ 2 คน หรือว่านั่ง 3 คนก็พับนั่งตรงกลางได้เลยนะครับ มี power outlet ตรงนี้ให้ 12 โวลต์ 1 จุดนะครับ ช่องชาร์จนะเป็นช่องขอแพ้เป็นช่องปลั๊กไฟ AC ให้อีก 1 จุดนะครับผมถือว่าตอบโจทย์มากครับที่เป็นรถครอบครัว เพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพดานตัวรถก็สะอาดนะไม่มีรอย สกปรกใดๆนะครับผมมีช่องแอร์ให้ครบทุกตำแหน่งเลยนะครับนี่สภาพสวยเลยนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับผมใครหาอยู่หรือว่าใครกำลังหารถครอบครัวไว้ใช้งานเนี่ยมองคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับเนี่ยครับ ตามสปอร์ตเม็ดอาร์ซอกประตูนะฮะ mark สีอยู่ครบ ไม่ได้มีการแกะไม่ได้มีการไขประตูออกไปทำทรงทำสี แผงประตูเดิมเลยนะครับสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ต้องคัดรถเข้ามานะก็คือรถคือต้องสวยละไม่ได้ชนหนักไม่ได้พลิกคว่ำไม่ได้ตัดต่อมาแถมก็ยังต้องเอารถที่แบบว่าสภาพสวยไม่ได้ช้ำจากการใช้งานหนักนะฮะผมคันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม อ่ะมาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายไฟเบรกแท้เดิมโรงงาน ไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนหรือว่าแกะซ่อมมานะฮะสภาพโคมไฟยังใสๆสวยๆเลยนะครับนี่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเป็นไฟเบรกแท้เดิม โลโก้สัญลักษณ์ 2.8 นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรนะฮะพวกโลโก้ Fortuner ของเขาอยู่ครบๆเลยนะฮะแล้วก็สัญลักษณ์ตัวนี้ Sigma 4 เป็นตัวระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของเดิมโรงงาน นะฮะด้านท้ายไฟเบรกสภาพสวยนะฮะกระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนมีให้เรียบร้อย ตรงนี้ฟิล์มนะฮะมันลอกเดี๋ยวตัวนี้แก้ไขให้นะครับด้านหลังยังมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับเสากาดเป็นแบบครีบฉลามนะฮะหล่อๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเปิดฝาท้ายไฟฟ้าตรงนี้ดูกันนะฮะตรงนี้ก็ยังมีกล้องขออภัยครับนี่กล้องอยู่ตรงนี้นะครับกล้องถอยทำงานร่วมกับตัวกล้องหน้ารถ จอกลางที่อยู่หน้ารถนะครับผม <coughs> นี่ครับ เปิดฝาท้ายมาเรียบร้อยนะครับ ก็พื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางนะตัวนี้สามารถ พับแบบนี้นะครับแล้วก็แขวนได้นะครับตามสไตล์ของตัวFortuner อยู่แล้วเขาเป็นพับเบาะแล้วแขวนไว้นะครับหรือว่าถ้ามีคนนั่งแถวที่ 3 ก็กางออกมานั่งได้นะครับผมก็จะมีพื้นที่เก็บของอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าไม่พอก็ต้องพับเบาะนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระนะครับผม ไฟเบรกแท้เดิมเลยนะครับผม นะครับน็อตเดิมนะครับปั๊มเดิมชัดเจนเนี่ยพวกรอยอาร์คเดิมตะเข็บเดิมเลยนะครับไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการทำมาหัวน็อตฝาท้ายเดิมนะฮะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับนี่หัวน็อตไม่มีรอยไขนะครับพวกเนี้ยปั๊มชัดเจนรถไม่ได้มีการชนหนักไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับเขา รับประกันด้วยนะครับผมเพราะว่าจะมีปั๊มในเอกสารซื้อขายชัดเจนเลยว่าถ้าซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังว่าไปชนหนักไปจมน้ำมาหรือว่าไปพลิกคว่ำมาเนี่ยยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% เต็มด้วยนะครับผมสำหรับของบริษัทเพชรยนต์นะแล้วก็ใครซื้อรถกับผมนะครับผมยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปี24ชั่วโมง ดูแลได้ทั่วประเทศรถสีมีปัญหาแบตหมดนะฮะยางอะไหล่เปลี่ยนนะพรุ่งนี้ก็มีช่างเข้าไปเปลี่ยนให้นะครับตลอด24ชั่วโมงเลยนะฮะไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งด้วยนะฮะให้1ปีเลยนะฮะ1ปีเต็มเลย นะแผงประตูฝั่งนี้สภาพสวยเดิมนะฮะไม่มีช้ำที่วางแขนนะฮะดูครับวัสดุหนังต่างๆยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับซอกน็อตประตูนะฮะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขมาร์คสีโรงงานอยู่ครบไม่ได้มีการไขการแกะการซ่อมมานะครับส่วนฟิล์มอย่างที่บอกนะสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะเป็นฟิล์มลามิน่าเหลือแค่แก้ฟิล์มหลังนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมแก้ให้นะไม่ต้องห่วงก่อนจะส่งมอบรถเนี่ยผมจะเป็นคนตรวจสอบตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับพี่ๆสบายใจได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเช็คทุกอย่างให้อย่างละเอียดเลยแล้วก็ส่งให้ช่างทำนะฮะแล้วก็ช่างจะดูแลพวกระบบไฟฟ้าระบบเบรกต่างๆเอาแบบที่ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นมือหนึ่งนะใช้ได้ยังไงตอนที่ออกรถไปพี่ๆใช้ได้อย่างนั้นเลยนะครับผม เนี่ยครับแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำเบาะหนังฝั่งคนโดยสารนะฮะก็ปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับซอกน็อตด้านแก้มนะฮะไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะมามาร์คสีโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตามซอกประตูด้านหลังซ้ายน็อตเดิมไม่มีแกะเลเบลสติกเกอร์เดิมเลยครับไม่ได้มีการสาดสีหรือว่าแกะเกาใดๆไปนะฮะหัวน็อตยังคมยังสวยประตูเดิมครับตามซอกประตูเช็คให้แล้วอย่างละเอียดนะครับพี่ๆจะได้สบายใจนะฮะเผื่ออยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงแต่ว่าอยากได้รถคันนี้นะครับกลัวจองไม่ทันดูคลิปนี้ออนไลน์นะฮะตัดสินใจได้เลยนะฮะโอนจองมาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0831318826 นะฮะโทรปรึกษาผมได้ เดี๋ยวผมให้คำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะครับผมโอนเข้าบัญชีของเจ้าของบริษัทผมนะครับคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับเป็นเจ้าของบริษัทเพชรยนต์นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อโดยตรงหาผมได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้ครับมาเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตรนะครับพละกำลังเหลือล้นอยู่แล้วนะครับผมเครื่อง Toyota ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องความทนทานนะครับแสนโลเนี่ยถือว่ายังน้อยไปนะในการใช้งานเนี่ย นะครับภายในห้องเครื่องสภาพสวยๆนะฮะอันนี้ห้องเครื่องผมยังไม่ได้ผ่านการสปาใดๆนะครับผมโดยรวมเนี่ยสภาพสวยมาก ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะครับผมนะครับห้องเครื่องสภาพสวยๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเพจมกแล้วก็แผ่นเพจตัวรถยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะอันนี้คือจุดสำคัญเลยนะฮะถ้าไม่มีเนี่ยมันจะไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้หรือว่าโอนได้นะฮะตรงนี้ต้องมีทุกคันนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ คานนะฮะหม้อน้ำด้านซ้ายนะฮะนี่ครับไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว สังเกตนะครับตรงจุดน็อตนะฮะที่ยึด ตัวระหว่างตัวคานด้านขวาขอไว้ด้านซ้ายกับด้านหน้านะไม่มีรอยไขรอยแกะพวกนี้ถ้ามีการชนมาเนี่ยมันต้องมีการแกะซ่อมแน่นอนนะอันนี้คือเดิมๆแล้วก็เนี่ยตรงนี้จะเป็นปั๊มแอร์ปั๊มเดิมโรงงานน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยแกะออกไปครับคานตรงๆสวยๆปั๊มเดิมปั๊ม R นะครับจุดยึดขวาข้างหน้านะฮะไม่มีรอยแกะออกไปนะคานตรงๆสวยๆ body เดิมๆนะครับผมแล้วก็ซอกด้านในนะครับแก้มขวานะฮะน็อตไม่มีรอยแกะฝากระโปรงเดิมเลยครับไม่เคยถูกแกะซ่อมหรือว่าแกะนำมาทำสีนะฮะปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะฮะเป็นฝากระโปรงเดิม ส่วนแผ่นกันความร้อนนะฮะสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย รวมถึงจุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถนะครับยังคงแนบสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่าไม่ได้มีรอยสาดสีหรือว่ารอยเคาะฝากระโปรงไป สังเกตตามรูระบายความร้อนนะครับพวกนี้ยังคมยังสวยนะครับเพราะว่าถ้ามีการเคาะหรือว่าการเสียรูปไปเนี่ยพวกนี้มันจะไม่มีเครื่องมือที่สามารถเป่าให้พวกนี้กลับมากลมหรือว่าขึ้นรูปคมๆแบบนี้ได้นะครับพวกสปอร์ตเป็นอาร์ตเดิมๆโรงงานยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยฝากระโปรงเดิมบางๆนะฮะไม่ได้มีการกลับสีเปลี่ยนสีหรือว่าไปทำสีมานะครับนี่ น็อตเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไข อันนี้เดิมๆเลยพวกซีลต่างๆเดิมๆนะห้องเครื่องอาจจะสกปรกฝุ่นๆไปบ้างเล็กน้อยนะต้องขออภัยด้วย แต่ว่าอยากให้ได้ชม ดูรายละเอียดของรถเดิมๆนะสภาพจริงๆ ตอนรับเข้าว่าเรารับแบบไหนเข้ามานะครับ อันนี้คือรับประกันเลยนะฮะเดิมๆยังไม่ได้ผ่านการทำสะอาดหรือว่าสปาใดๆ แต่ว่าค่อนข้างสวยครับผมนะขออนุญาตสรุปเลยนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2018 คันนี้นะฮะเลขไมล์ 100,000 กิโลเมตรนะฮะราคาเพียง 899,000 บาท ออกรถคันนี้ฟรีดาวน์นะจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,300 บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าจะดาวน์เพิ่มก็ได้ จะได้ทำให้ค่างวดมันถูกลงนะครับลดลงนะฮะรถเข้าใหม่ครับยังไม่ได้ล้างนะฮะรอการปรับสภาพอยู่ ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ สนใจดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะฮะนัดเข้ามาดูรถก่อนได้เดี๋ยวผมเตรียมรถไว้ให้ดูนะครับผมทักเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 083-131-8826 นะฮะสามารถแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วย จะได้ไม่พลาดรถเด็ดๆคันต่อไปครับ สวัสดีครับ